บอกว่าผู้ใดอยากรู้จักพุทธศาสนาแท้ๆบวชอย่าอยู่บ้าน
อา
เออให้หนีออกมาบวชอยู่ไกลๆบ้าน
ครับ
หนึ่งเฮาห่างจากญาติพี่น้องบุคคลรู้จักหมู่พวกมันสิห่างจากการคลุกคลี
ครับ
บวชอยู่บ้านก็ส่ำบ่บวช
<chuckles>
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออถ้าหนีมาจั่งซี้มันบ่รู้จักไผอีกอย่างหนึ่งมันมา
อา
บ่ในแบบนี้น่ะเพิ่นสั่งสอนอยู่จั่งซี้นี่แหล้ว
ครับ
เพิ่นก็สอนจั่งซี้เพิ่นก็ให้ศึกษาพระธรรมศึกษาพระวินัยเด้ อย่างน้อยๆเจ้าแม่นเจ้าสิบวชสามเดือนก็สร้างก็เป็นบุญสามเดือนเด้
ครับ
ที่นี่บ่ได้มีการคลุกคลีเด้
อืม
คือเฮาเจ้าคิดว่าพระอยู่นี่จักองค์อยู่นี่
อืม
จักองค์ค่ะหลวงพ่อ
ยี่สิบเจ็ดพู้นแหล้ว
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดองค์
คือมีพระอยู่บ่มีอยู่บ่ เนาะ
หลายอยู่ครับ
เออบัดนี้คือบ่มีนี่เด้เนาะ
จ้า
<chuckles>
คือจั่งบ่มี
<laughs> ไอ้จั่งซี้แหล้ว
ครับ
บัดนี้อยู่บ้านพวกเจ้าเฮาเองที่บ่จักหยัง ก็เบิ่งโทรทัศน์นำกันสับลาบอยู่นั่นล่ะบัดนี้เนาะ
อา <chuckles>
เออกินกาแฟนำกันเว้ากันเบ้งบางเบงบาง
ครับ
ซื้อเลขซื้อหยังนำคน มันเป็นสิบ่พวกเจ้าว่าจั่งซั้นแล้วมันบ่ได้ศึกษาบ่จัก
อือ แต่บ่ได้ปฏิบัติ
บ่จักคำว่า เวลาวิกาลกินข้าวจั่งใดไปสิ เพิ่นเอิ้นว่าวิกาลนั่นก็ตะเว็นเลยหัวไปข้อมือเดียว
อือฮึ
จนว่าแจ้งมื้อใหม่เห็นลายมือพู้นเดะจั่งรับได้
ครับ ครับ
เอออันนั้นบ่จักหยังว่าหกทุ่ม
ครับ แม่นครับ ไอ้พระ
ซื้อก้อยมากินโลด
พระ พระบ้านนี่ อยู่บ้านก็ ก็ที่หมู่พวกไปบวชนี่
เออ
เพิ่นว่ากิน อ่า ลาบดึก เพิ่นว่าถือว่า
นั่นแหล้ว
ถือว่า อ่า เลยหกทุ่มไปเป็นวันใหม่
เออ
อ่า ที่จริงแล้วมันบ่แม่น
มันบ่แม่นเลย แจ้งเห็นลายมือนี่จึงเรียกว่าเช้าวันใหม่รับอาหารได้
อ่า
นั่นแหละ ธรรมดา มันก็มันจั่งซั้นล่ะมันสิไปรู้จัก
ครับ อันนั้นเพิ่น
แต่สิเอาอิหยังมาสอนกัน
เพิ่นว่าเลยหกทุ่มไปเป็นวันใหม่ กินก้อยเดิกได้ ฉันก้อยเดิกได้
นั่นนั่นแหละ <coughs> นี่แหละมันเลย
บ่แม่น
มันเลยได้มันเลยได้เว้ามีคำว่าวัดป่าวัดบ้าน
ครับ
มันเลยได้เว้าว่าจั่งซี้ ที่จริงมันบ่มีป่าบ่มีบ้าน เพียงแต่ข้อวัตรปฏิบัติมันมีให้ศึกษาเสมอกันอยู่แล้วแต่ว่าบ่ศึกษา บ่ปฏิบัตินำกันมันเลยเป็นแยก
ครับ
เออบัดนี้สิให้เพิ่นรับบ่รับเด้เจ้าต้องมาบวชใหม่
ครับ
เจ้าเฮ็ดผิดอิหยังมาบักหลายแล้ว
ครับ
เออพวกที่มีอาบัตินั่นบ่สามารถบรรลุธรรมหยังได้เด้อ
ครับ
มันธรรมดาเด้ ที่บวชเข้ามานี่บ่ได้ว่าสิมาหวังเฮ็ดส่ำนั้นเด้นะ
ครับ
เออหวังเอานิพพานติ
ครับ
เขาบ่ได้มาว่าจั่งซั้นบ่ได้เว้าเล่นๆพร้อม
ครับ
เว้าปฏิบัติจริงเฮ็ดจริงพร้อมนะ
อืม
บ่แม่นว่ามากินแล้วนอนส่ำนั้นเด้ พวกเจ้าก็เคยเห็น <laughs> มันเลยบ่มีความ เปรียบเทียบ
ครับ
เราบ่ได้ไปเห็นหม้องหั้นบ่รู้จักเปรียบเทียบ ในบ้านบ้านก็เบิ่งแม่ห่างแต่ก็ผิดกันกับคนขายเลข เนาะ
ค่ะ
มันเซ็นหลายเด้
<chuckles>
ไปหาสวดก็หาสวดเอาซองซื่อๆ <laughs> มันบ่แม่นธรรมดาเด้บวชบ่แม่นของเล่นบ่แม่นของง่าย คือเขาเจ้าเว้าเทียบกันแต่อยากสบายไปบวชไปซะมามาบวชบัดนี้ <laughs> มามาเบิ่งมันคือกัน
ปปฏิบัติจักเวลาค่ะหลวงพ่ออยู่
เริ่มจาก เริ่มจาก ห้าโมงครึ่งก็ทำวัด
จ้ะ
ทำวัดไปแล้ว ก็พักนิดหน่อย
จ้ะ
สองทุ่ม ก็มาฟังธรรมก็นั่งสมาธิสามสิบนาที
ค่ะ
ก็แล้วไป บรรยากาศมันก็สิเลิกอยู่สี่ทุ่มกว่า ก็เมื่อ
ค่ะ
นี่คือเรื่องของคนที่มา ผู้เขาเจ้าอันมาพัก อยู่ในนี่ เขาเจ้าได้ วิธีการฝึกวัดปฏิบัติแล้วเขาจะเฮ็ดเป็นแล้วก็จะส่งอารมณ์กุศลไป หรือส่งฌานไป
ครับ
สิ ส่วนพระนั่นนะ หลังจาก แบบเดียวกันนั่นแหละ ลงจากศาลาสี่ทุ่มไปแล้วก็เดิน จะต้องปฏิบัติไปฮอดหกทุ่มจังนอน ตีสามตื่น หกโมงเช้าไปบิณฑบาต กลับมาสันสันแล้วแล้วทำก็กิจวัตรล้างบาตรล้างเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเดินจงกรมเที่ยง เดินจงกรมจนถึงเที่ยง กลางคืนพัก พักสามชั่วโมง บ่ายสามลุก บ่ายสามลุกลุกบ้านปัดกวาดเรียบร้อย กลับเข้าห้องไอ้ทางจงกรมเจ้าของคือเก่าเด้
ครับ
มีอยู่แต่ว่ามี มีพระมีเทศพระอยู่นี่
อืมครับ
มันมีเด้มีแต่อยู่ในป่าเขาจะอยู่ของไผของมันเด้ ก็ไป อ่านหนังสือ อ่านหนังสือพระวินัย ศีลมีเท่าไรเท่าไรเวลาเราถามต้องตอบได้
อืม
<laughs> เออปลาไหลมาออกกลางพรรษาพุ่นเด้เขาบ่ได้ไปออกวันเด้
คันเฮ็ดผิดบ่ค่ะ
เออ
อืม
ปลาไหลออกกลางพรรษาพุ่นดี <laughs> ถ้าว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็มาเล่นเฮ็ดหยัง
อืม
แต่ว่าขนาดนั้นยังได้รู้ว่าบาปอยู่บ่ บาปบ่จักหยัง
ครับ
บ่จักซะเลยพุ่นเด้ คือใส่ผ้าสู้ อธิษฐานใส่ผ้าอันนั้นอันนี้อยู่บ่จัก มันต้องมีอธิษฐานตลอดเนาะทุกอย่างสิใช้ต้องมี ต้องเฮ็ดตามพุทธบัญญัติเบิดเด้อยู่นี่
ครับ
ใจมันบ่ได้ไปหาออกทางนอกมันก็ค่อยสงบลงสงบลงแต่คน เออซื้อเลขซื้อหยังมันบ่ได้มีเด้บ่ผู้ใดมาขายหยังอยู่นี่เด้ <laughs> หม้องอื่นบ่อึดบ่อยากสิมาหยังนี่เนาะ ไปจังซั่น
เวลากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนี่
บ่มี
ผู้ตายได้รับอีหลีบ่ค่ะ
บ่ ยิ่ง ยิ่งประเภท ประเภทว่า ภูตะหมายถึงผู้ทรงบุญพระสงฆ์
ค่ะ
ครับ
ศีลก็บ่บริสุทธิ์ ชาติก็บ่มีเขาสิเอาหยังไปส่งให้พวกเจ้า แถมซ้ำอยู่นี่กรวดน้ำบ่ให้มีอีกต่างหาก เวลานั้น อุทิศเอาตัว
อุทิศ
อุทิศเอา
อุทิศเอา
เออ ข้าอุทิศก็ให้สั้นๆขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี้จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ตลอดทั้ง ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีวันทุกหมู่เหล่าบรรดาหมู่ก็ร่วมคบกัน
อืมครับ
เนาะ ได้ก็ได้บ่ได้ก็เป็นเรื่องของ เวรกรรมของผู้นั้นความหนักความเบาเด้
ค่ะ
พวกหนักๆห้ามเยี่ยมจังซี่แหมมันก็บ่ได้ล่ะ
อืม <laughs>
อื
เออ
คือนักโทษนี่บ่ครับ
ม
เออบ่ได้พวกลงนรกกัน เออ มันก็มีเขตหนัก หนักมาก หนัก เห็นบ่ มันสิได้เฉพาะพวก พวกเป็นเปรตชนิดที่สิบสอง มันเป็นเรื่องยาวซึ่งพวกเจ้าบ่เคยได้ฟังพวกเจ้าไปฟังในหันโลด เออบ่แม่นว่าสิได้บ่ผู้นั้นได้บ่พ่อแม่บ่ฆ่าไปจั่งซั้นได้บ่มัน เป็นเรื่องละเอียดคือหยังนี่ โดยเปรตชนิดสุสุดท้าย จิตสุดท้ายตายแล้วไปไสเฮ็ดอีหยังจึงเป็นแบบนั้นจึงเป็นแบบนี้ แต่อยู่นี่ห้างเกือบเขาเว้า มาทำบุญให้พอ ทำให้ก็บ่ได้ดอกมันนรกจังซี่สูงขึ้นเครียดขึ้นอีกเห็นบ่เขาบ่ได้เดาเด้อ ไม่บึ้มๆอยู่พุ่นเด้ข้อยก็เห็นอยู่เด้อนั่นแหละ เครียดแต่นี่เครียดเขาก็บ่บ่บ่ได้บอกสุมาเด้หนีโลดเด้
<laughs>
กูก็บ่อยากยุ่งกับสูอีกเด้ เป็นซั่น
ค่ะ
มันเว้าบ่ม่วนดอกผ้าป่า <laughs> มันบ่เอาใจไผอีก เขาก็เฮ็ดอะไรที่มันถูกต้องโดยธรรมเขาก็จังเฮ็ดเด้
ครับ
เออ แต่มาเถียงว่าพ่อแม่พาเฮ็ดเพิ่นก็สร้าง
ครับ
ก็ฮ้อมากก็ให้ ผู้ใดเป็นผู้พาเจ้าเฮ็ดแม่แท้ เปิดให้แม่กินเดี๋ยวนี้โลดเด้
อืม
สิกินอยู่บ่ ก็บ่กินเนาะ ก็เอาหยังปนกันอุ้ยปุ้ยอยู่ไปสิกิน <laughs> จังซั่นแหละตั้งตั้งแต่คนแท้ๆเป็นเป็นแท้ยังบ่กินแหม จังซั่นแหละมันบ่ได้มันก็มันก็บ่แม่นอีก พลิกคำใหม่ นี่ผู้ใดสิว่าเฮ็ดจังซั่นเปลี่ยนว่าทำบุญอุทิศ ทำบุญอุทิศให้พ่อให้แม่
เป็นทำบุญอุทิศให้
เออ
ค่ะ
แล้วก็มาจังหันธรรมดานี่แหม
ค่ะ
หรือใส่บาตรธรรมดานี่อันที่ว่าตื่นตั้งแต่ตีสามห่อใบตองห่วงแปงมันบ่มี <laughs> พระก็ลงมาสวดมาละจักเอาหยังสวดว่าสูมั่วกันซื่อๆ
อืม
แต่เป็นเด็กน้อยแต่ว่าทันได้บวชพ่อแม่พาเฮ็ดตั้งแต่กี้ก็บ่เชื่อจักเม็ดเด้ว่าสิกินลางเทื่อก็ถามพวกเจ้ากินเองได้บ่เฮ้ยมันสิไปกินได้มันน่ะเฮ็ดเฮ็ดหยังซั่นแล้วปู่ย่าตายายพาเฮ็ดวะเนาะ
จักมีมาแต่หึงเนาะค่ะหลวงพ่อ อันนี้
มีมาบางสองร้อยปีนี่มันดอก
โอ้
มีมาวางตั้งประเทศไทยได้อีกเนาะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็มาจากผีตาแหกจักว่าว่าเวลาเลี้ยงอันนั้นเลี้ยงนี่เอาไปใส่ผีตาแหกยิบยิบหยอดหยอดไปอย่างละหน่อยละหน่อย
อืม
<laughs> หลายอย่างคนเฮามันย้านหวาดกลัวจึงไปพึ่งสิ่งอื่นนอกจากคำสอนพระเจ้าไปพึ่งสิ่งอื่นนอกจากตนคนเฮานี่ก็ไปหาพึ่งพาผู้อื่นเพราะว่าเจ้าของย้าน
อืมครับ
ย้านบ่รวยย้านบ่อายุยืนย้านตายย้านป่วยย้านหลายๆอย่างคำสอนพระเจ้าสอนให้กล้าบ่แม่นให้ย้านกล้าทุกอย่าง
อ๋อ ก็เลยคิดไปพึ่งสิ่งอื่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
พวกเจ้าไปพึ่งหยังคือจังพวกเจ้าเวลาทำบุญพวกเจ้ามีแต่ขอเด้ข้อยเบิ่งอยู่นี่เนาะ
มีแต่ของ
รู้จักว่าทำบุญแลกของคิดออกบ่นี่ไปหาทำทานทำหยังหม่องหันหม่องนี้เพิ่มสาธุเด้อข้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อทุกข์มันยากหลายก็ว่าเด้เนาะ
ครับ
เออให้ผู้ข้าร่ำรวยจั่งซั้นจั่งซี้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกผู้ข้าหลานผู้ข้าเด้อเดี๋ยวไล่ไปเด้แม่นบ่ล่ะ
<laughs> ครับ
เป็นอยู่บ่เจ้าล้านเปอร์เซ็นต์
อั่น อั่น ขอรางวัลที่หนึ่งหรือขอถูกเลขถูกเบอร์บ่ขอจักเที่ยเดะค่ะ
ก็ขอแนวอื่นค่อยเว้ารวม
ก็ขออยู่ ก็ขอให้มีสติปัญญา สิไปจั่งซั้นแหมค่ะ
เออเออเออจั่งซั้นแล้ว
จ้า
ขอให้ลูกให้หลานจั่งซั้นจั่งซี้มีอยู่บ่บัด
ขอให้ลูกให้หลาน บ่ค่อยขอปานใดเดะค่ะ ขอน้อยอยู่ค่ะ
เออ รวมแล้วก็ขอคือเก่า
ขอคือเก่า ขออยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ บ่มาตั้งหน้าตั้งตาขออย่างเดียวอะค่ะ <chuckles>
ขอทุกครั้งซะด้วยซ้ำไปนั่นนั่นแหละครับเพราะนั่นแหละความบ่รู้ของเฮา
ค่ะ
ที่เข้าใจว่าบ่ขอปานใดเด้ค่ะนั่นแหละคือความบ่รู้เฮาจึงบ่ฟังธรรมบ่เข้าใจอีกอย่างหนึ่งโดยความบ่รู้ของเฮาแบบนี้จึงเฮ็ดให้เฮาหลงไปเฮ็ดอย่างอื่นบูชาผีบูชาพญานาคเฮ็ดนำผีสางเลี้ยงปู่ตงปู่ตาเลี้ยงพวกเลี้ยงบ้านเข้าใจว่าจั่งซั้นมาเขาสิมาปกป้องคุ้มครองเจ้าของแม่นบ่ล่ะผู้เฒ่าแก่พาเฮ็ดแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่แม่นพระอรหันต์เด้ล่ะเข้าใจบ่ล่ะ <laughs> เขาเจ้าบ่ได้มีหูทิพย์ตาทิพย์พอสิไปส่องสอดเห็นนั่นเห็นนี่ได้คือพระผู้เพิ่นปฏิบัติดีเด้มันก็คนละอย่างกันเป็นนำกันเลี้ยงผีปู่ตาจั่งซั้นน่ะเคยเคยไปเฮ็ดนำไทบ้านบ่
บ่ทันได้ไปเฮ็ดจักเทื่อค่ะ
บ้าน บ้านพวกเจ้ามีอยู่บ่เขาเอิ้นเลี้ยงหยัง
อยู่บ้าน
บ่มีเดะน่ะ
อยู่บ้านบ่มีครับ
เออ
จ้ะ
ไอ้ที่เรื่องผีปู่ตาดอนนั่นดอนนี่อยู่อยู่บ้านบ่มีครับ
บ่บ่บ่มีค่ะ
อืม
อยู่หมู่บ้าน
มันมีแนวใดอีกล่ะ ที่
<laughs>
ข้าวสากจังซี่ก็บ่มีเด้อ
ครับ
เฮามาเฮ็ดบุญธรรมดาโลด เฮ็ดธรรมดา
เฮ็ดบุญธรรมดาแล้วก็อุทิศจากใจเราธรรมดา
ออกจากใจให้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีโลดร่วมร่วมบุญเลย
ครับ
ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้าทำมาตั้งแต่อดีตตอนต้นด้วยซ้ำไป
ครับ
จนถึงปัจจุบันณขณะนี้จงถึงแก่ มารดาบิดาข้าพเจ้าญาติข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีสาธุ พ่อ
ครับ
เท่านั้นแหละก็เอาเว้าไปตามพระเจ้าพิมพิสารกับอิทังเมญาตินังสุกโตโหตุญาติโตเนี่ยก็คำนี้
ครับ
เออเฮาบ่เว้าบาลีซื่อๆแต่ว่าบาลีหังยาก
เว้าธรรมดานี่แหละค่ะบาลี
<laughs>
แม่น
ก็จำบ่ได้
มันอูอะอะ <laughs> มันอูอะอะนี่ซั่นโอ้มันหยังฮึมันหยังฮึ เลยยากก็คิด
ครับ
ในขณะที่พระยาถานปึ๊บนี่ก็ขอบุญ ผลทานบุญกุศลกรรมดีโลดนิ่งๆอุทิศโลด
ตอนยะถานี่บ่ค่ะ
นึกเอาโลด
นึกเอาเลยแม่นบ่ค่ะ
ตัวเฮาต้องจำไว้แม่นบ่ล่ะนึก นึกนึกว่าไปเลยพระเพิ่นก็ยะถาพระเพิ่นตัว
ค่ะ
ครับ
เออเฮาก็ว่าจังซั่นนั่นแหละมันหลายอย่างได้ถึงบ่หรือบ่ถึงบ่เนาะ ที่ว่าหลายคนมาถามเฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่ถึงบ่ถ้าเขาอยู่ในนรกเขาก็บ่ได้แล้วโลดแล้ว เนาะ <laughs> เออหลายคนก็เข้าข้างพ่อแม่เป็นธรรมดานั่นแหละว่าเป็นคนดีเห็นบ่ล่ะ เออ ไป ทางนั้นคนก็ ฆ่างัวฆ่าควายจังซี้ เราเข้าวัดเข้าว่าเราฟัง ธรรมรักษาศีลนั่นนี่บ่ บ่ค่อยไปเด้อตัวเราบ่ได้ไปหาลักของไผก็ว่าเด้
ครับ
ละเอียด นั่นแหละจังว่า เป็นเรื่องที่ทุกคนมาปฏิบัติเอาเบิ่งแล้วก็เห็นเอาเองโลดนะนะ
ครับ <laughs>
<laughs> ถ้าไปปฏิบัติไปเห็นพ่อแม่เจ้าของใหม่อยู่ในนรกนั่นมันสิ ว่าจังใดเดี๋ยวนี้นะเนาะ
ครับ
มันยังมีจังหวะให้เห็นว่าคนปฏิบัติก็บ่ว่าคนบ่ว่า พระนักบวชเห็นได้คือกันเสมอกันเพราะมาปฏิบัตินั่นน่ะ มันมีมันเห็นดอกว่ามันสิเป็น พวกเจ้าต้อง หัดฟังอันนี้ดูๆเอาเด้อ
ค่ะ
ฟังฟังธรรมะพระว่าเอาเด้อ แล้วเจ้าทั้งแสดงในจังซี่
ค่ะ
แล้วเฮาแบบบ้านๆก็จังซั่นล่ะ เราจะค่าเห็นแต่ประเพณีนั่นประเพณีอันนี้ เป็นจังซั่น หลายอย่างที่พวกเฮาต้อง ศึกษาเรื่อยๆแต่คนจากความเฮ็ดผิดมาคิดผิดมาคิดถูกปั๊บมันก็มีแม่นบ่ล่ะอ๋อมันแม่นความเพิ่นเด้สินะ
ครับ
ก็ยังบุญข้าวสากพวกเจ้าเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เฮ็ดแต่ผู้เฒ่าพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นแต่บ่เฮ็ดเพิ่นก็ด่าน่ะค่ะ
เออ ก็นั่นแล้วเจ้าก็อ้างว่าผู้เฒ่าพาเฮ็ดนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
แต่พ่อแต่แม่เฮาตะกี้ว่า พ่อแม่พาเฮ็ดคือกันนั่นบ่ฮัดเจ้าเจ้าก็ว่าพ่อแม่พาเฮ็ดฮอดรุ่นนี้ก็พ่อแม่พาเฮ็ดคือกัน แต่ฟังธรรมถูกต้องแล้วเขาเลิกหลายแล้ว เฮาก็เอาตามความจริงนี่แหมบ่เว้ากัน ห่อน้อยๆนั่นน่ะจักอิหยังสมใส่กันเลยแม่นบ่ บัดนี้ตัวเจ้าเองกินอยู่บ่คักกล้ากินบ่
โอ๊ย หนูหนูบ่สมเดะค่ะหลวงพ่อ
อย่าเพิ่งโตเจ้าจะมาเว้ามาเถียงผ่านจังซี่
บ่ค่ะหนูก็จะเฮ็ดอย่างไผอย่างมัน
เบิ่งข้อยสิเว้าฟังสมหรือบ่สมก็สร้างมันบ่แม่นแนวได้บุญ
ค่ะ ค่ะ
พวกผู้ไปรับยามนั้นกับกับบ่อันนั้นอีกพวกมันมารับแล้วมาสวดพวกเจ้า
อ๋อ
ทำลายพระวินัยอีก นั่นแหละ นั่นแหละเพื่อความบ่รู้ของเจ้าเจ้าว่าเฮ็ดดีเฮ็ดงาม แล้วเจ้าคิดถึงตัวว่ามันสิได้ได้อยู่บ่พระก็รับบ่ได้เนาะ พระได้รับอาหารเวลาวิกาลได้อยู่บ่นี่ตอนนี้ก็ยังบ่นั่นนั่นพวกนั้นก็ต้องแจกแจงแม่นบ่ล่ะ พวกนั้นต้องแจกแจงรายละเอียดเด้ พวกนักบวชนั่นน่ะ
ครับ
อันนี้บ่จักหยังว่ามีแต่ว่านั่นคือฝืนบ่ได้จังซั่นจังซี่ บ่แม่นดอกแต่มันรู้จริงๆแล้วลื้อใหม่ดีเนาะ เออ ลื้อเอาใหม่ตัว ว่าซั่นบ่รู้สอนพ่อสอนแม่ได้บ่เขาบวชเขาว่า พ่อแม่บ่ได้ไปฝึกหัดกรรมฐานในป่ามาก่อนเด้เนาะ <laughs> เออบ่ไปนั่งสมาธิบ่รู้จักฌานนั่นฌานนี่บ่รู้จัก สวรรค์จังซั่นนรกจังซี่บ่ได้รู้จักบัดนี้นั่นเจ้าเป็นลูกก็สร้างให้เจ้า หนีออกไปบวชอยู่หม้องใหม่ฝึกหัดเป็นว่าธุดงค์ นำป่านำดงแล้วนำความรู้นั้นออกมา พาพ่อไม่เฮ็ดจากผิดมันก็กลายเป็นถูกตัวก็ มีแต่ที่ว่าเอาพ่อดึงแม่เขาสวรรค์ขึ้นสวรรค์ได้แม่นบ่ล่ะ ให้พวกเจ้าถึงพระรัตนตรัยอย่างเดียวพวกเจ้าอย่าไปสนใจอย่างอื่นอย่าไปหาขอร้องร้องผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหมไผมันสิไปเสกอิหยังผู้ใดได้ ฟังคำสอนอย่างเดียวแล้วเฮ็ดไปตามนี้โลด ฤกษ์งามยามดีสิมีมาจากไสแต่ว่าแต่งงานก็เอาฤกษ์นั้นฤกษ์นี้มันคือบ่อยู่นำกันจนตาย เนาะ
ค่ะ
บัดบางคู่มันคือเลิกกันบางคู่มันคือเป็นจังซั่นจังซี่ และความความต่าง แล้วเราก็ ต้องเอาแต่คำสอนอันนี้ ของพุทธเจ้าล้วนๆน่ะนะ อันนั้นมันบ่แม่นของพุทธเจ้าเด้นี่ เฮ็ดไปส่งโกนหัวห่มผ้าคือกันซื่อๆแต่ว่าการกระทำคำเว้าบ่คือกัน แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อยากน้ำก็อิมินาปุญญากเมนะอุปัชฌายาคุโนตราเด้อก็เนาะ อันนั้นมันเป็นของในหลวงรัชกาลที่สี่เพิ่นเคยบวชเพิ่นแต่งอุทิศบุญให้ผู้อุปัชฌาย์อาจารย์เพิ่น
ครับ
พวกเราได้เข้าใจว่าเป็นของพุทธเจ้านะ
ครับ
อยากศึกษาท่องแท้ต้อง พุทธวจนะ พวกเจ้าเคยฟังบ่ การเพิ่นเออฟังจังซั่นแบบมันจังฟังแท้
ครับ
มันต่างกันเด้บัดเนาะ ต่างกัน <coughs> ถ้าได้ความจริงก็ฟังพุทธวจนะมัน
ครับ
ฟังอาจารย์คึกฤทธิ์ไปโลด
เคยเคยไป วัดเพิ่นอยู่
เคยไปกราบเพิ่นอยู่ค่ะ
อยู่อยู่เทื่อหนึ่งครับ
เออ เออ
อยู่ ไอ้ปทุมครับ
อืม
แต่ว่าอั่นไอ้วัดป่าเจริญราษฎร์ไอ้ พระอาจารย์ เอ่อ
อิหยังก็
สุด ฮะ วัดป่าเจริญราษฎร์เพิ่นก็เป็นนั่น พระเป็นคนละเอียดเฮานี่ล่ะเพิ่นไปอั่นไปสร้างวัดป่าเจริญราษฎร์อยู่ปทุมคลองสิบเอ็ดไหมค่ะ
วีระนนท์
ปทุมคลองสิบเอ็ดพ่อวีระนนท์วีระนันโทพระครูประหลัดวีระนนท์วีระนันโท วัดป่าเพิ่น
ฟังฟังพวกเขาเจ้าสอนพระกรรมฐานเอา
ครับ
ค่ะ
พวก บูชาบวงสรวงอันนั้นอันนี้ พญานงพญานาคหรือว่า เขาเอิ้นอิหยังเขาบ่เคยเฮ็ดแนวจั่งซั้นก็เลยอ่าน บ่รู้จักปานใดเขาเอิ้นพุทธาภิเษกหรือหยังบ่
ครับ
มันบ่แม่นได้แม่นเด้ คำว่าพุทธาภิเษกแปลว่าเสกพุทธเจ้าแปลว่าไปบวชพุทธเจ้าเด้เนาะ นี่แหละหลงไหลใฝ่ฝันไปนำจั่งซั้นนะเฮาเลยบ่เข้าใจ แต่ว่าพ่อแม่พาเฮ็ดก็ฟังแยกแยะเอาเองนั่นล่ะเว้ย <coughs> ฟังพุทธวจนะนะจะเข้าใจ บ่มีเลยอะเกี่ยวกับฤกษ์งามยามดีผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหมแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ฟัง
พระอาจารย์คึกฤทธิ์เพิ่นก็สอนพุทธวจนะ น่าฟังดีอยู่ค่ะ
เออนั่นแหละถ้าอยากได้คำสอนพุทธเจ้าแท้ๆก็ฟังผู้นั้น บัดนี้การปฏิบัติจริงๆมาเบิ่งพระป่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ คำสอนพุทธเจ้าเพิ่นเว้าคำเว้าพุทธเจ้าว่า จั่งซั้น แต่ว่าการปฏิบัติจริงๆมาเบิ่งบัด มาเบิ่งพระป่าที่ เฮาบ่ได้ไปอยู่กับเพิ่นตลอดแม่นบ่ล่ะ มันไกล เลือกเอาเฉพาะพุ่นละวัดป่าป่าเอา เขาเจ้าเว้าบ่คือไทบ้านบ่เฮ็ดคือไทบ้านก็ได้ดอก เพราะซั้นเขาเจ้าสิหาอยู่แต่ป่าบ่อยู่นำคนบ่ได้บ่คือกัน <laughs> ถ้าอยู่วัดบ้านต้องเฮ็ดนำไทบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> แต่บ่เฮ็ดเขาก็แนวนั้นแนวนี้อ้ายเก่งกว่าพระไปอีกเนาะ
ครับครับนั่นแหละครับมันเป็นจั่งซั้นล่ะครับ
เก่งๆก็พระอาจารย์
เป็นจั่งซั้น
ก็อีหลีนั่นแหละเฮ็ดมาแต่ซะนั้นซะนี้หลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่ไล่มาพุ่น
ครับ
ตั้งแต่ผู้นั้นบ่ทันเกิดว่าเนาะ อะไรนี้เลยค่อยเบื่อ
คันอยู่ในบ้านก็ คันเฮ็ดคันบ่เฮ็ดคือไทบ้านเพิ่นก็ ไล่หนีอีก
เป็นจั่งซั้นแหล้ว
ไทบ้านก็เออไล่พระหนี
ไล่พระหนีผู้ใดไทบ้าน
ก็อีหลีนั่นแหล้ว
อีหลีเด้ค่ะ
เขาก็ถูกไล่หนีหลายหม้องเลยเพราะว่าเขาบ่เฮ็ดเขาบ่สน เขาก็อยู่แต่ป่าอยู่แล้ว บ่เฮ็ดนำเขาก็มาไล่หนีล่ะธรรมดา
นี่ครับคันบ่เฮ็ดทางคือไทบ้านเพิ่นก็ไล่หนี
แต่ว่าผู้เฒ่าทางบ้านก็สิบ่ค่อยไปทางพระวัดป่าปานใด <laughs> สิเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะ
อืม ก็พากันเวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่น
ค่ะ
บ่ได้รู้จักทางออกบ่จักนิพพานบัด
บ่หลุดพ้น
บ่ ทำบุญก็บ่รู้จักบุญบุญแปลว่าหยังก็บ่รู้สัมผัส สัมผัสจิตใจทั้งคำว่าบุญแท้ๆก็ยังบ่รู้จัก บ่จักเฮ็ดตามประเพณี ขอศีลก็ขอแล้วรักษาอยู่บ่บ่ แต่ว่าแต่งแต่ว่าอันบุญบวชบ่กฐินผ้าป่าพระเวทเนาะ เออบุญนั่นบุญนี่ทำท่าพากันว่าซื่อๆเด้เอาของสูงมาเป็นของเล่น ขอศีลนั่นขอเรารักษาอยู่บ่
ค่ะ
มีเจตนาในการจะรักษามื้อหนึ่งคืนหนึ่งบ่หรือตลอดชีวิตอังเว้าไปเลยเด้บ่จักหยังเด้ ทำลายสัจจะตัวเองเด้นั่นนะเลยเป็นคนบ่มีสัจจะ บ่มีความจริงใจแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ปาณาติปาตาก็ว่าไปนำกันออกมาก็กินเหล้าคือเก่า สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เออฮอดยามมันว่าก็ว่าคืองานศพนี่พระขึ้นมาสวดขอศีลนั่นบ่ ก็ทั้งขอทั้งเมา มันจังว่าเฮ็ดเล่น บัดนี้มันบ่เล่นนำเจ้าเด้อเรื่องของกรรม มันให้ผลจริงเด้ คิดเอาทึกทักเอาเองว่าเป็นจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้มันถูกนะแม่นบ่ล่ะ พวกเจ้าเฮ็ด อะไรเฮ็ดบ่ได้อย่าอย่ารับอย่ารับเถาะนะ บุญคือความสงบเย็นใจจั่งซี้ มาฝึกหัดภาวนาสิรู้จักว่าบุญแท้ๆเป็นจั่งใด บ่แม่นว่ามาเฮ็ดตามประเพณีแล้วมันสิได้ ความสงบบ่เคยเกิดขึ้นกับจิตใจของเจ้าของจักเทื่อเลยบ่รู้จักบุญมีแต่ปากว่า ส่วนมากก็ไปหาทำทานเพิ่มทุกข์แลกของแลกนั่นแลกนี่ เจ้าฟังดีๆพวกเจ้าสิเข้าใจดอกนา เจ้าหากะฟังไปฟังเบิ่งตัวนี้ เพราะมันบ่ได้มีรายละเอียดมันว่าแม่นแลกธรรมดาให้ลูกไปสอบได้เป็นเจ้าเป็นนายให้ลูกเป็นนั่นเป็นนี่บุญรักษาเด้อดาวคุ้มครองลูกผู้ขาเด้อก็ว่าเอาไปมาผู้ขาอายุยืนเด้อได้บัดนี้เนาะ
ครับ
มันสิเข้าใจคำความหมายคำสอนของเจ้าบ่ว่ามันมีแต่แนวจังซั่น แล้วก็ ว่ามาแต่น้อยจนใหญ่จนเฒ่าเนาะ ก็บ่เข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาบ่เข้าใจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้บัดนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บ่เข้าใจมีแต่สิอายุยืน เวลาว่าได้ดังใจมานั่นนี่เดือดโทษดินโทษฟ้าผีสางเทวดาโทษผู้นั้นโทษผู้นี้เลยบ่น้อมเข้ามาเบื้องต้นเลย เลยบ่รู้จักคำว่าเหตุแห่งทุกข์อยู่ไส นี่ล่ะบ่รู้จักตัวนี้ เลยพากันเถียงเรา สอนบ่ได้ <laughs> อยู่นี่บ่ได้ ครับนั่นนี่แหละครับ ก็บ่รู้เรื่องโลดโอ้ยโลดขี้คร้านเว้านำคุณไล่หนีโลด ไปฟังดีๆเลยข้อยเว้าบ่ม่วนเด้
<laughs>
ฟังย้อนหลังเอาเด้อ
ครับไอ้จะฟังในคลิปนะครับ
เออฟังอันนั้นแหละฟังไปเรื่อยๆแล้วพวกเจ้าสิเข้าใจดอก เขาเขาเว้าง่ายๆเขาบ่ได้เอาภาษาบาลี เว้าคือเดียวกับเว้าพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ คนหลายๆนั่นก็เลย ยามแลงสองทุ่มคนก็เต็มอยู่ในนี่ล่ะ ห้าหกสิบอยู่ดอก ซุมื้อ ผู้ใดอยากเข้ามาฝึกหัดปฏิบัติก็เข้ามา
ครับ
พักคนเด้อ อันที่พวกเจ้าเห็นนั่นกุฏิอยู่หั่นอยู่นี่นำ คนมาจากทางอื่นทางไกลจากต่างจังหวัด หลายๆหม่องอยู่เขาเจ้ามา มาภาคใต้เลย
มาจากภาคใต้ก็มีแม่นบ่คะ
เออ มีสุจังหวัด ห้าหกสิบอยู่เนาะจักสิจังหวัดใดแน่แล้ว บ่แม่นคนคนอยู่นี่ปานใดเด้ คนอยู่นี่คนบ้านบ้านนี่มีแต่ไล่พระเด้ ตำบลนี่ไล่พระ ตำบลไล่พระ
อืม
คือเขาไล่หลวงปู่แสง
ค่ะ
จังซั่น พระอีหลีเขาเจ้าบ่ได้สนใจดอกกับมันจังซั่นไปก็ไล่ไป เขาเจ้า สุดแล้วเขาเจ้าบ่ได้คิดยากบ่ได้กังวลหยังดอก แต่บ่ได้มีแต่คนไปคิดเอาสมน้ำหน้าจังซั่นจังซี้เจ้าของอยู่โลกมหาเวจีนรกยังบ่รู้เรื่องเด้ คิดว่าตายแล้วจังสิไปติมันสร้างไว้ตอนเป็นๆนี่เด้อ สร้างไว้ในความคิดนี่ความปรุงแต่งความรู้สึกนี่เวลาเฮาสูนนั่นคือนรกดิบ เห็นบ่ล่ะ เวลาเฮาสูนมันบ่ไปทำลายไผเด้ขณะเจ้ามานอนนี่เจ้ายังสูนอยู่เรือนพี่เด้ นั่นล่ะความโมโหนั่นคือนรกดิบภพเกิดแบบนั้นเมื่อนิรยคติภพ ใจขาดตายตอนนั้นปั๊บลงนรกปั๊บเลย บ่ได้เกี่ยวกับหอนยมบาล ธรรมดาจิตใจโลภอยากได้นั่นอยากได้นอนคำควรอยากได้นั่นอยากได้นี่ห่วงนั่นห่วงนี่จิตจิตเปรตเรื่องสัตว์ คิดแต่อยากได้อยากอยู่อยากกินจิตสัตว์เดรัจฉานคิดแบบนั้นนะ พวกเจ้าต้องมาฟังดีๆฟังเอาไหม
ครับ
ไปไปฟังย้อนหลังเอาแต่ว่าอยากปฏิบัติตาบ่ไกลก็มากหรอกที่หรอก หมู่เขาบ่อึด ใจเอาหลักพอละ
ค่ะ
ครับ โอเค
อันนี้บอกของผู้ใดนี่เอามา
เข้ามาถวาย
ถวายขาน้ำไม่พร้อมมามา
<laughs>
มันบ่ได้ผิดอิหยังดอกเฮาก็แยกประเภทใส่ก็ ตกบ่ซั่นก็จมมื้อนั้นบ่เห็นบ่ เขาก็อยากอายพวกผู้หญิงเนาะ